อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะขนของขึ้นรถกลับ คุณพ่อบอกว่า อันนี้เนี่ย เดี๋ยวคุณพ่อเอาไปส่งบอก ผมนี่จะพาคุณพ่อไปส่ง คุณพ่อบอกเดี๋ยวผมทำเองแค่นี้วะ เออ ว่าจะพาคุณพ่อไปส่ง กลับมาก็ว่าจะชวนพ่อไปส่ง คุณพ่อบอกเดี๋ยวผมส่ง ทำเอง ทำเอง อ่ะ ให้คุณพ่อทำเองซะ คุณพ่อจะไปส่งนะ เดี๋ยว ผมก็จะเอาของขึ้นรถ เอาอะไรก่อน
ยาว
โอ้ ใส่ถุงมือก่อน มันดำ เหล็กมันดำ เดี๋ยวขนของกลับนะทุกท่าน เดี๋ยวมันค่ำมืด เดี๋ยวมันค่ำมันจะลำบากเนอะ รถกะลืมมาเติมน้ำมัน เออ มันใกล้โพดบ่ เดี๋ยวออกไปก่อน นี่ งัดเข้าหูนี่ <coughs> เสมอกันหรือยัง เท่ากันแล้วเนาะ ขนไปเยอะสุด เกือบ 30 เส้น <laughs> เชื่ออยู่บ่ ไปขนมาบ้านเจ้าน่ะหลายสุดเกือบ 30 เส้น รถคันนี้ล่ะ <laughs> รถคันนี้แหละ ขนเหล็กมาบ้านเจ้านะ อ่ะ ไปทีเดียวเลย เอานี่ โอ้ เวลาก็ใกล้ค่ำแล้วทุกท่าน กลับมืดค่ำมันอันตราย ต้องรีบหน่อย โอเค ไม่ฟ้าเลยเนาะ โอ้ เดี๋ยว มันถอดถุงมือก่อน อ่ะ เออ ฮะ โอ้ พออีกเนาะ อีกตัวหนึ่งก็
เอาได้อยู่
น่าจะได้อยู่พอเอ้ย พอดีเลยแหละ ดูทรงละ ไป โอ้ เนี่ยทุกท่าน ช่วยกันขนของขึ้นรถ กลับ ถ่ายให้คนบ้าเห็ดก่อน อ่ะ ขนของกลับนะท่านผู้ชม พ่อช่วยยกนะ คุณพ่อบอกไม่ไปไหนเลย รอยกของช่วย บอกให้ไปทำธุระเลยวะ คุณพ่อบอกไม่เป็นไร เอาไปยกขึ้นก็ได้ มันถอดได้อยู่ตรงนี้นะ โอ้ย พอดี อ่ะ กดลงหน่อยก็ได้แล้ว ได้อยู่บ่ บ่เป็นหยัง ได้บ่ ฮะ แทบจะไม่ต้องมัดเลยดิ ฮะ
ไม่ต้องมัดเลย
<laughs> บ่ต้องฮอดมัดพุ่น ฮะ ท่อบัดนี้ เอากลับไปนำก็ได้ เอา นะ เออ อ่ะ โอเค อ่ะ แจ๋ว ไปมัดผ้าใส่ข้างหน้าอีก โอ้ แทบจะไม่ต้องมัดอะไรเลย เพราะมันพอดีอยู่ทรงแล้ว โอเค กลับบ้านได้ จบนะทุกท่าน เดี๋ยวเอาอุปกรณ์การช่างกลับ อันนี้ก็ โอเค มา ของที่จะเอากลับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บเครื่องมือตรงนี้อีกนิดหน่อย เดี๋ยววันหลังจะมาค่อยโทรมาบอก มันจะค่ำแล้วทุกท่าน ไม่รีบไม่ได้แล้ว โอเค เรียบร้อย มีอะไรตกค้างอีกไหม ไม่มีเนาะ น่าจะไม่มีนะทุกท่าน ไม้ฝา นี่แหละสาเหตุที่ผมจะเอาซาเล้งมาขนไม้ฝา ว่าซาเล้งเนี่ยมันไปได้ ดูดิ มันวางข้างบนได้เลย โดยมีเหล็กในการรองไม่ให้มันหักนะฮะ ซึ่งโต๊ะอันนี้เนี่ยคุณพ่อจะเอาไปส่งเอง ผมก็นะทวงพ่อหลายรอบแล้ว ไปไป เดี๋ยวผมไปส่งด้วย คุณพ่อบอกเดี๋ยวผมทำเองแค่นี้วะ คุณพ่อจะใส่ซาเล้งนี่ไปบ่
ครับ ใส่ซาเล้งนี่ไปครับ
โอเค เอา ไม่มีปัญหาถ้างั้น น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับ เพราะมันจะค่ำแล้วทุกท่าน มันค่ำนี่น่าจะอันตราย และปัญหาคือ รถผมไม่ได้เติมน้ำมันมาด้วย ไม่รู้จะถึงบ้านหรือเปล่า ผมมีน้ำมันซื้อไว้อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้กรอกใส่ ก็เลยกะวัดดวง เอ๊ะ น่าจะพออยู่แหละ ทุกทีเข็มแดงมันก็ขี่ได้ 3-4 วันนะ ก็ไม่แน่นะ มันหนักๆ มันอาจจะกินน้ำมันเยอะก็ได้ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินทางกลับ สวัสดีครับ